สวัสดีครับ เจอกับผมอีกครั้งครับผมกับช่องเกษตรบัณฑิตครับ ครับวันนี้ก็ มาสาธิตวิธีการ ทาบกิ่งนะครับ หรือจะเรียกว่าเสริมรากก็ได้นะครับ เป็นต้นทุเรียนบ้านสองต้นครับผมที่จับมัดให้ติดกัน แล้วก็ใช้วิธีการ เสียบข้าง ทุเรียนพันหมอนทองเข้ากับตอทุเรียนพื้นเมืองนะครับ ซึ่งจะมีสองต้นซ้ายขวาครับผม ก็จากผลการทดลองนะครับ ก็ เป็น วิธีการที่น่าสนใจแล้วก็ ใช้ได้ผลดี มากทีเดียวนะครับ ทุเรียนสามารถเจริญเติบโตแล้วก็ แตกยอดแตกใบ สร้างกิ่ง เพิ่มเติมเป็น ลักษณะทุเรียนสองต้น ที่จับมัดให้ติดกันครับผม เป็นต้นทุเรียนที่ทำการทดลอง ลองผิดลองถูก โดย ส่วนตัวของผมเองครับผม เปิดแผลความยาวสักประมาณนี้น่าจะได้ครับ ก็จริงๆนะครับ การ ที่เราจะทำอะไรให้ประสบผลสำเร็จนะครับ ก็อย่าหยุดการ ทดลองแล้วก็ค้นคว้า ต่อไปเรื่อยๆ ลองก็เรียกง่ายๆว่า ลองผิดลองถูกครับผม ซึ่งทุเรียนสองต้นนี้ผมก็ได้ทำการจับมัดให้ติดกันได้สักประมาณ หนึ่งเดือนเห็นจะได้ เปิด แผลออกมา น่าใช้ได้แล้วนะครับ ลองทับ เข้าหากันดู โอเคครับ น่าจะ ใช้ได้ ครับ แล้วก็อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งที่ใช้ก็คือผ้าพันเกลียวก๊อกน้ำนะครับ ที่ใช้ในงานประปา เพื่อป้องกัน ฝนที่ตกลงมาครับผม โอเคครับ เป็นการทดลองเล็กๆนะครับ ที่ใช้วิธีการเสริมรากทุเรียนสองต้นนะครับ ให้เป็นต้นเดียวกัน ซึ่งลักษณะต้นนี้นะครับ ก็จะเป็นต้นทุเรียนบ้านแล้วก็ต้น ทุเรียนบ้านสองต้น เสียบข้างโดยใช้กิ่งพันธุ์หมอนทองครับผม ลักษณะยอดทุเรียนบ้านที่โตขึ้นมา ครับ เดี๋ยวติดตามกันนะครับ ในช่วงหน้าว่าสามารถ เป็นลำต้นเดียวกันได้หรือเปล่าครับผม ครับผมหลังจากที่ผ่านไปสองเดือนครับผม ก็ น่าจะถึงกำหนด แกะ ตัวผ้าเทปพันออกนะครับว่า ทุเรียนที่เราใช้วิธีเสริมรากแบบใช้ลำต้นทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองสองต้นนะครับ มามัดรวมกัน อันนี้ผมทำเพิ่มเพิ่มอีกแผลนะครับ เป็นสองแผลว่า เขาจะติดเป็นลำต้นเดียวกันหรือเปล่านะครับ ส่วนลักษณะตรงนี้ก็จะเป็น กิ่งทุเรียนพันธุ์หมอนทองที่เสียบข้างติดแล้วครับผม ก็เป็นการทดลอง เล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีการทดลองนะครับ ความสำเร็จก็ไม่บังเกิดครับผม ก็ เข้าไร่เข้าสวนก็ทดลองไปเรื่อยๆครับผม เล็กๆน้อยๆ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมจะใช้วิธีการ เอามีดคัตเตอร์ กรีดแผลเลยครับผม มาดูกันว่า สองเดือนผ่านไป ลักษณะแผลจะติดกันไหมนะครับ จะเป็นเช่นไร ก็แผลแรกโอเคครับ ก็ประสานเป็น เนื้อเดียวกันแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาดูแผลที่สองกัน ส่วนตรงนี้จะเป็น ผ้าเทปพันเกลียวนะครับ เพราะว่าหลังจากวันที่ได้ทำการ มัดติดเป็นเนื้อเดียวกันรู้สึกว่า ฝนจะตกลงมา ค่อนข้างเยอะครับผม ก็โอเคครับ ลักษณะแผลก็ สมานแล้วก็เข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วครับ ส่วนด้านล่างก็มีลักษณะที่ยึดติดกัน หลังจากนั้นนะครับ ก็ใช้วิธีการ ช่วยเหลือเขาเล็กน้อยครับผม โดยการตัดกิ่ง ของทุเรียนบ้านทิ้งไป ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ผมจะตัดสัก บริเวณนี้แล้วกันครับ กิ่งทุเรียนบ้านครับ ตัดทิ้งไป จะเป็นลักษณะ กิ่งทุเรียนพันธุ์พื้นเมือง วิธีการแบบนี้นะครับก็จะช่วยให้ตัวกิ่งพันธุ์ดีหรือว่าพันธุ์หมอนทองที่เราเสียบเข้าไป มีลักษณะที่โตได้เร็วแล้วก็สมบูรณ์ยิ่งขึ้นไปครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆ อีกนิดครับ ครับผมลักษณะแผลนะครับก็ สมานเป็นเนื้อเดียวกันแล้วครับ เป็นแผลเดียวกันเป็นลำต้นเดียวกัน ส่วนลักษณะ กิ่งทุเรียน เสียบข้างพันหมอนทองครับผมที่ผมได้ทำการ เสียบเอาไว้ ได้เดือนกว่าๆ ก่อนที่จะมา ทำการ เสริมรากทุเรียนเข้าไปครับผม ลักษณะโคน เดี๋ยวเราไปดูอีกต้นนะครับที่มีลักษณะการ เสริมรากที่ติดเอาไว้นานแล้วครับ ครับผมลักษณะการเสริมรากทุเรียนโดยใช้โจทย์ทุเรียนบ้านสองต้นนะครับ เปิดแผลแล้วก็ เปิดเปลือกสองด้านให้เป็นเนื้อเดียวกันครับผม เราก็จะได้ทุเรียนที่มีลักษณะ ต้นที่แข็งแรงสมบูรณ์ เป็นการทดลองเล็กๆน้อยๆนะครับที่นำมาฝากเพื่อนๆครับผม เป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ได้ใช้วิธีการ เสริมรากไว้นานแล้วครับ ส่วนลักษณะทุเรียนต้นนี้นะครับก็จะเป็นต้นทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองสองต้น ใช้วิธีการเสียบข้าง ทุเรียนหมอนทองครับผม สองกิ่ง ลักษณะแผลทุเรียนนะครับที่มีการเสียบข้างเอาไว้นานแล้วครับ ลักษณะการแตกยอดและก็แตกกิ่ง ก็โอเคครับผมเป็นการทดลองเล็กๆที่นำมาฝากเพื่อนๆอีกครั้งเช่นเดิมนะครับสำหรับช่องเกษตรบัณฑิตครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับในการรับชมก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆบ้างนะครับ ในการนำไปประยุกต์แล้วก็ ต่อยอดในสวนทุเรียนของตัวเองครับผม ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผู้สร้างด้วยนะครับเพื่อ เป็นกำลังใจให้ผู้สร้างได้สร้างสรรค์วิดีโอดีๆต่อไปในอนาคตครับผม ครับสวัสดีครับ